ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เพชรบ้านไร่ประกาศลั่นขอหยุดสถิติพ่าย ขุนศึกเล็ก ในศึก ONE ลุมพินีนัดปฐมฤกษ์ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 มั่นใจเกินร้อย ขุนเข่าเขาอกทะลุ เพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน ขอเป็นคนหยุดสถิติไร้พ่าย “ขุนศึกเล็ก บูมเด็กเซียน” นักมวยดาวรุ่งที่ชนะติดต่อกันมา 33 ไฟต์ในศึก ONE ลุมพินีนัดปฐมฤกษ์วันศุกร์ที่ 20 มกราคม 2566 เพชรบ้านไร่เตรียมขึ้นวัดฝีมือกับ “ขุนศึกเล็ก ที่ไม่เคยแพ้ใครมานานถึง 4 ปีในพิกัดอะตอมเวท โดยเพชรบ้านไร่มุ่งมั่นฟิตซ้อมเพื่อให้พร้อมสำหรับไฟต์นี้ โดย9ล้าน9วิชิตเทรนเนอร์คู่ใจของเขาได้ปรับรูปแบบการชก เพื่อให้มีการออกอาวุธหลากหลายมากขึ้นกว่าไฟต์อื่นๆ นักมวยหนุ่มชาวเมืองพัทลุงยอมรับว่าการสวมนวมแบบเปิดนิ้วขนาด 4 ออนซ์ในการขึ้นชกศึก ONE ลุมพินีทำให้ต้องฝึกซ้อมเพื่อสร้างความคุ้นเคย แต่จะไม่ทิ้งความบู๊ดุดันเพื่อสร้างความสนุกให้กับผู้ชมในสนาม “ขุนศึกเล็กเป็นมวยจังหวะฝีมือมีความเร็วทำให้เทรนเนอร์ปรับการออกอาวุธของผมให้มีความหลากหลายมากขึ้น แต่ผมไม่มีอะไรต้องกลัว ทุกอย่างจะวัดบนเวที เกมการชกวันที่ 20 มกราคมนี้ น่าจะเปิดลุยอย่างสนุกสมการรอคอยของแฟนมวยแน่นอน และผมเชื่อว่าตัวเองมีโอกาสจะเป็นคนแรกในรอบ 4 ปีที่หยุดน้องเขาได้ นอกจากนี้เพชรบ้านไร่แสดงความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของศึก ONE ลุมพินี เพื่อโอกาสจะก้าวไปชกในรายการระดับโลกของ ONE แชมเปี้ยนชิพต่อไปในอนาคต รวมทั้งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้นักมวยรุ่นน้องพัฒนาตัวเองเพื่อประสบความสำเร็จเหมือนเขาที่ไต่เต้ามาตั้งแต่เป็นนักมวยเด็กได้ค่าตัวในการชกครั้งแรกเพียง 400 บาท การได้เข้ามาในศึก ONE ลุมพินีผมมีเป้าหมายเหมือนนักมวยคนอื่นๆ ที่จะได้รับโอกาสขึ้นชกในระดับโลก ผมต่อสู้ฟันฝ่ามาเยอะตั้งแต่เวทีภูธรก่อนจะไต่ระดับมาเป็นรายการใหญ่ของภาคใต้ แล้วได้เข้ามาชกในรายการใหญ่ที่กรุงเทพมหานคร สำหรับนัดปฐมฤกษ์ศึก ONE ลุมพินีในวันศุกร์ที่ 20 มกราคม 2566 สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราโดยคู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.และถ่ายทอดสดจากทางช่อง 7 HD ตั้งแต่เวลา 20:30 น.